คือ เพื่อนๆครับมีอะไรแปลกๆอยากให้ดูนะ เนี่ยนะดูจิ้งจกตัวนี้นะ ดูนะผมกลับกล้องให้ดู
แนะนำเลย
โอ้โห ดูนะครับตัวบนซ้ายมือกับตัวขวามือนะครับ
ได้บ่
โอ้โหคนละไซส์เลย ดูนะครับดูนะครับนี่คือจิ้งจกนะครับนี่ โอ้โห
เออ
เบิ่มเลยนะครับ
เอาขึ้นไปวัด
ดูอีกตัวนะครับ
ไปบ้านว่าเขาถึงมาตีเรา
นี่คือปกติเลย
ไปเงี้ยอยู่จากเงื่อนเขาถึงจากเงี้ยอยู่หมู่ตู้คอยละ
นี่นะครับ นี่คือจิ้งจกนะครับ
เมื่อหอดเงื่อนก็ไปเงี้ยอยู่จากเงื่อนก็
ดูสองตัวนี่สองตัวนี้ปกตินะครับนี่
เขาบ้าน
สองตัวนี้คือปกติเลย
ไป
ส่วนตัวนี้นะครับ
มาแต่
โอ้โห
มาแต่
คือ น่าจะเป็น ถ้าบอกว่าเป็นลูกของตุ๊กแกนี่ไม่ใช่นะครับว่าลายไม่ใช่นะ ดูนะ ดูนะ นี่นะครับอย่างนี้อยู่ที่บ้านผมนะครับนี่ โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลย
เออว่าไปบาทหอดเงื่อนแล้วตอนแรกนั่นเขามา
โอ้โห ดูสองตัวบนข้างๆหลอดไฟนี่นะครับมันยังปกติอยู่นะครับเนี่ย
กัน
ส่วนตัวนี้นะครับผมโอ้โหผมเดี๋ยวมองด้วยตาเปล่านี่ผมว่ามัน มีนิ้วโป้งหนึ่งเลยนะ ใหญ่มากครับใหญ่มาก
บ้าน
ไม่รู้ที่บ้านของเพื่อนมีหรือเปล่านะ โอ้โห